หน้าต่างบานนั้นยังคงเปิดรับลมฤดูไม้ร่วงของปูซานเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ใบสีเหลืองทองปลิดปลิวจากกิ่งก้านเต้นระบำกลางอากาศก่อนจะร่วงหล่นสู่พื้นเบื้องล่าง คิมอินซอนหญิงชราวัย 68 ปี มองภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากเก้าอี้ตัวโปรดริมหน้าต่างอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอ ความเงียบเหงาเป็นเพื่อนสนิทมานานหลายปี นับตั้งแต่สามีผู้เป็นที่รักจากไปทิ้งไว้เพียงความทรงจำและบ้านที่เคยอบอุ่นบัดนี้กลับดูกว้างใหญ่เกินไป สำหรับคนคนเดียวกิจวัตรของอึนซอน เรียบง่ายและซ้ำซาก ตื่นเช้า ทำอาหารง่ายๆทานคนเดียว ดูรายการโทรทัศน์ที่ไม่ได้ตั้งใจจำเนื้อหาเดินเล่นในสวนสาธารณะ หากวันไหนอากาศดี หรือบางครั้งก็ไปตลาดสดเพื่อซื้อของเพียงเล็กน้อย แค่อาประทังชีวิตไปวันทันเสียง โทรศัพท์จากพักมินจุนลูกชายคนเดียวของเธอดังขึ้นไม่บ่อยนัก เขามีครอบครัวและหน้าที่การงานในเมืองหลวง นานครั้งจึงจะแวะมาเยี่ยมเยียนช่วงสั้นๆทิ้งให้ผู้เป็นแม่ รู้สึกเหมือนถูกลืมเลือนอยู่ในมุมหนึ่งของโลกใบใหญ่ ความเหงาเกาะกินหัวใจอึนซอนทีละน้อยเหมือนเถาไม้เลื้อยที่มองไม่เห็น วันหนึ่งคุณนายอีเพื่อ น้ำบ้านวัยไล่เลี่ยกัน แนะนำให้เธอลองใช้สมาร์ทโฟนที่มินจุนซื้อให้เมื่อปีก่อนให้คล่องแคล่วกว่านี้ ลองเข้ากลุ่มออนไลน์สำหรับผู้สูงอายุ ดูสิคะคุณคิม เพื่อจะได้มีเพื่อนคุยแก้เหงาบ้าง คุณนายอีบอกด้วยรอยยิ้มใจดีอึนซอนลังเลในตอนแรก โลกออนไลน์ดูซับซ้อนและน่ากลัวสำหรับคนรุ่นเธอ แต่ความเหงาก็มีพลังมากกว่านั้น เธอจึงค่อยเรียนรู้การใช้งาน จนในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ กลุ่มหนึ่งตามคำแนะนำ ภายในกลุ่มนั้นเต็มไปด้วยข้อความทักทายรูปภาพดอกไม้สวยหรูและเรื่องราวสัพเพของผู้คนหลากหลาย อึนซอนอ่านเงียบเลยไม่กล้าแสดงความคิดเห็น จนกระทั่งวันหนึ่งมีข้อความส่วนตัวส่งมาหาเธอ จากบัญชีชื่อเจโฮ รูปโปรไฟล์เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ดูอ่อนกว่าเธอหลายปี ดวงตาของเขามีเส้นและรอยยิ้มดูอบอุ่นใจ สวัสดีครับคิม อึนซอน ผมโจนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ข้อความนั้นสุภาพและเป็นมิตร อึนซอนใจเต้นเล็กน้อย เธอไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์มาก่อน แต่ความสุภาพของเขาก็ทำให้เธอวางใจ เธอพิมพ์ตอบกลับไปอย่างระมัดระวัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เจอเข้ามาในชีวิตของอึนซอนเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิที่พัดพาความสดชื่นมาสู่หัวใจที่แห้งแล้งมานาน เขาช่างพูดช่างเอาใจ และดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกเหงาของเธอ อย่างลึกซึ้ง บทสนทนาของพวกเขายาวนานขึ้นทุกวันจากการพิมพ์ข้อความสั้นๆ กลายเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตประจำวัน เจอเล่าว่าเขาเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีที่ทำงานอยู่ในสิงคโปร์ เขารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันในต่างแดน และการได้คุยกับอึนซอนทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาก อึนซอนรู้สึกเหมือนหัวใจกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง เธอรอคอยข้อความจากเขาในทุกวัน คำพูดหวานนอนของเขารูปภาพ ที่เขาส่งมาให้ดู ไม่ว่าจะเป็นภาพอาหารมื้อหรูหรือวิวทิวทัศน์สวยงามจากสิงคโปร์ล้วนทำให้เธอรู้สึกพิเศษ บางครั้งเขาก็ส่งข้อความเสียงมาทักทาย น้ำเสียงทุ้มนุ่มของเขาทำให้เธอใจสั่น คุณคือแสงสว่างเดียวในชีวิตที่มืดมิดของผม อึนซอน เขาเคยพิมพ์มาเช่นนั้น และเธอก็เชื่ออย่างสุดหัวใจ ความสัมพันธ์ของเขาพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เจโฮเริ่มเรียกเธอว่าที่รัก และบอกรักเธอบ่อยครั้ง เขาวาดฝันถึงอนาคตที่เขาจะกลับมาเกาหลี เพื่อใช้ชีวิตร่วมกับเธอ อึนซอนรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นสาวน้อยวัย18อีกครั้ง โลกทั้งใบของเธอกลายเป็นสีชมพู เธอเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น แต่งตัวสวยขึ้น แบบหน้าซีดเซียวกลับมีเลือดฝาดความสุขฉายชัดออกมาจนคนรอบข้างสังเกตเห็น แต่เธอเลือกที่จะเก็บเรื่องราวความรักครั้งใหม่นี้ไว้เป็นความลับ กลัวว่าลูกชายหรือคุณนายอีจะไม่เข้าใจ หรือมองว่าเธอแก่เกินกว่าจะมีความรักแบบนี้ แล้ววันหนึ่ง โจก็เริ่มพูดถึงปัญหาของเขาครั้งแรก เป็นเรื่องเล็กน้อย เขาบอกว่าคุณแม่ของเขาที่เกาหลีป่วยกระทันหัน ต้องการเงินค่ารักษาพยาบาลด่วนอึนซอนสงสาร และเห็นใจจึงโอนเงินเก็บส่วนตัวจำนวนหนึ่งไปให้เขา โดยไม่ลังเล เจให้ขอบคุณเธออย่างสุดซึ้ง บอกว่าเธอคือผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในโลก หลังจากนั้นไม่นานปัญหาก็เริ่มใหญ่ขึ้น เขาอ้างว่าธุรกิจที่สิงคโปร์ประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง ต้องการเงินทุนหมุนเวียนอย่างเร่งด่วน หากไม่ได้เงินก้อนนี้ บริษัทของเขาอาจจะต้องปิดตัวลง เขาดูเคร่งเครียดและสิ้นหวัง อึนซอนใจอ่อนยวบ เธอสงสารเขาจับใจและอยากจะช่วยเหลือ คนรักของเธอให้พ้นจากความทุกข์ เธอจึงนำเงินเก็บก้อนใหญ่ที่สามีทิ้งไว้ให้ ออกมาโอนให้เขาไป ทุกครั้งที่อึนซอนเริ่มลังเล หรือตั้งคำถามเจโฮ จะมีวิธีพูดให้เธอใจอ่อนเสมอ บางครั้งเขาก็ใช้คำพูดหวานหวานล้อนล้อมอ้อนวอน บางครั้งก็แสดงความน้อย เนื้อต่ำใจ หรือถึงขั้นขู่ว่าจะตัดขาดความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่าเธอไม่ไว้ใจเขา อึนซอนกลัวที่จะสูญเสียเขาไป เธอจึงยอมทำตามที่เขาขอทุกครั้ง เงินบำนาญรายเดือนของเธอส่วนใหญ่ก็ถูกโอนไปยังบัญชีของเจโฮ คุณนายอีเพื่อนบ้านที่คอยสังเกตการอยู่ห่างไกลเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ คุณคิมคะ ช่วงนี้ดูคุณมีความสุขจังเลยนะคะ มีเรื่องดีอะไรหรือเปล่า เธอเคยเอ่ยปากถามด้วยความเป็นห่วง อึนซอนเพียงแต่ยิ้มบางๆแล้วบอกว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ คุณนายอีเห็นอึนซอนแอบไปธนาคารบ่อยขึ้น และบางครั้งก็เห็นเธอนั่งเหม่อลอยมองโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สลับกับรอยยิ้ม อะไรที่มันดีเกินจริงก็ต้องระวังนะคะคุณคิม คุณนายอีเคยเตือนอ้อมนอน แต่อึนซอนกลับมองว่าเพื่อนบ้านอิจฉาความสุขของเธอเสียมากกว่า วันหนึ่ง มินจุนลูกชายของเธอแวะมาเยี่ยม เขาเห็นแม่ของเขาดูสดใสขึ้นผิดหูผิดตา แต่ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แม่ดูมีความลับ ดูลุกลี้ลุกลน เมื่อเขาถามถึงเรื่องค่าใช้จ่าย แต่เขาก็ไม่ได้คาดคั้นอะไรมาก เพราะเห็นว่าแม่มีความสุขขึ้น และตัวเขาเองก็มีเวลาอยู่กับแม่ไม่นานนัก ต้องรีบกลับไปทำงานที่โซลอึนซอนถอนหายใจยาว มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ใบใบยังคร่วงลุนไม่หยุดหย่อนเหมือนกับเงินในบัญชีของเธอที่ค่อยร่อยร่อลงไป แต่เธอก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวโจ เชื่อว่าเขาคือรักแท้ครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอ และเธอยินดีจะทำทุกอย่างเพื่อเขา ที่รักครับ ผมมีข่าวดีจะบอก ข้อความจากเจโฮ ปรากเจโฮปรากฏขึ้นบนหน้าสมาร์ทโฟนของอึนซอนในเช้าวันหนึ่ง หัวใจของเธอระรัวด้วยความคาดหวัง ผมกำลังจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่นี่ได้แล้ว และเตรียมจะเดินทางกลับเกาหลีเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณ แต่งงานกับคุณ เหมือนที่เราฝันไว้ไงครับ อึนซอนน้ำตาคลอเบ้าด้วยความดีใจ ในที่สุดวันที่เธอรอคอยก็มาถึงเสียที แต่ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณเป็นครั้งสุดท้ายจริงที่รัก ครับที่รัก น้ำเสียงในข้อความต่อมาของเขาดูอ้อนวอน ผมต้องการเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้าย เป็นค่าต่อเครื่องบินชั้นธุรกิจ ผมอยากเดินทางอย่างสบายเพื่อไปหาคุณ ค่าขนย้ายสัมภาระส่วนตัวของผมจากสิงโค และเงินอีกเล็กน้อยสำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราที่เกาหลี ผมสัญญาครับ เมื่อผมไปถึง ผมจะคืนเงินให้คุณทั้งหมด พร้อมดอกเบี้ยอย่างงามเลย อึนซอนหน้าชาวับ เงินก้อนนี้ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ครับ ที่รัก น้ำเสียงในข้อความต่อมาของเขาดูอ้อนวอน ผมต้องการเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้าย เป็นค่าแตวเครื่องบินชั้นธุรกิจ ผมอยากเดินทางอย่างสบายใจเพื่อไปหาคุณ ค่าขนย้ายสัมภาระส่วนตัวของผมจากสิงโค และเงินอีกเล็กน้อย สำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราที่เกาหลีมันคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิตของเธอจริงๆ เงินที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเป็นมรดกให้มินจุนความลังเลฉายชัดขึ้นในแววตาของเธอ เจ้าโฮคงสัมผัสได้ถึงความเงียบของเธอ ข้อความต่อมาจึงเต็มไปด้วยคำอ้อนวอนและคำมั่นสัญญา ได้โปรดเถอะครับ อึนซอน ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ผมก็กลับไปหาคุณไม่ได้จริง ความฝันของเราก็จะพังทลายลง คุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ผมรักคุณมากนะ รักมากกว่าชีวิตของผมเสียอีก ภาพของเจ้าที่ยิ้มให้เธอในรูปโปรไฟล์ลอยเข้ามาในความคิด คำพูดหวานๆที่เขากระซิบผ่านข้อความเสียง ความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาในบ้านหลังนี้ ที่ปูซานมันหอมหวานเกินกว่าจะปฏิเสธได้ อึนซอนหลับตาลง สูดหายใจลึกๆ นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะได้มีความสุขจริงๆ เธอคิดในใจเช้าวันรุ่งขึ้น อึนซอนแต่งตัวเรียบร้อย เดินทางไปยังธนาคารด้วยหัวใจที่ทั้งเต้นแรงและหนักอึ้ง เธอบอกกับพนักงานธนาคารว่าต้องการถอนเงินทั้งหมดในบัญชีพนักงานสาว มองเธอด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากนัก หลังจากกรอกเอกสารและรออยู่ครู่หนึ่ง เงินสดก้อนใหญ่ก็มาอยู่ในมือของเธอ อึนซอนมองมันด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย มันคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิตของเธอจริงๆ เงินที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือเป็นมรดกให้มินจุน ความลังเลฉายชัดขึ้นในแววตาของเธอ เจลคงสัมผัสได้ถึงความเงียบของเธอ ข้อความต่อมาจึงเต็มไปด้วยคำอ้อนวอนและคำมั่นสัญญา ได้โปรดเถอะครับ อึนซอนถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ ผมก็กลับไปหาคุณ ไม่ได้จริงๆ ความฝันของเราก็จะพังทลายลง คุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ใช่ไหมครับ ผมรักคุณมากนะ รักมากกว่าชีวิตของผมเสียอีก ภาพของเจโฮที่ยิ้มให้เธอในรูปโปรไฟล์ลอยเข้ามาในความคิด คำพูดหวานพลานที่เขากระซิบผ่านข้อความเสียง ความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาในบ้านหลังนี้ ที่ปูซานมันหอมหวานเกินกว่าจะปฏิเสธได้ อึนซอนหลับตาลง ก่อนจะนำเงินทั้งหมดไปโอนเข้าบัญชีที่เจโฮให้มาจนหมดสิ้น ขอบคุณมากครับที่รักที่รักขอบจริงๆ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของผม ผมจะรีบจัดการทุกอย่าง แล้วจะติดต่อกลับไปทันทีที่ถึงสนามบินนะครับ รอผมนะ ข้อความสุดท้ายจากเจเฮเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง อึนซอนกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วยหัวใจที่พองด เธอนั่งรอโทรศัพท์จากเขา รอข้อความจากเขาวันแล้ววันเล่า2 วันผ่านไป โจเฮก็ยังเงียบหาย บัญชีโซเชียลมีเดียที่เธอเข้าไปดูรูปเขาทุกวัน บัดนี้มันแจ้งว่าไม่พบบัญชีผู้ใช้นี้ เบอร์โทรศัพท์ที่เคยโทรคุยกันนานนับชั่วโมง ตอนนี้กลายเป็นหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ อึนซอนพยายามโทรหาส่งข้อความซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบงัน เธอนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์อย่างไร้ความหวัง หัวใจของเธอเริ่มสั่นไหว ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาความจริงอันโหดร้ายที่เธอพยายามปฏิเสธมาตลอด เริ่มกัดกินหัวใจของเธอ ทีละน้อยทีละน้อย โลกทั้งใบของคิมอึนซอนพังทลายลงในพริบตา เธอไม่ได้ถูกรัก เธอไม่ได้เป็นที่ต้องการ เธอเป็นเพียงเหยื่อ เหยื่อของนักต้มตุ๋นใจร้ายที่พรากทั้งเงินและความฝันของเธอไปจนหมดสิ้นน้ำตาที่ไม่เคยเหือดแห้งไหล รินอาบแก้มเหี่ยวย่นของอึนซอน เธอไม่กินไม่นอน ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ห้องอพาร์ตเมนต์ที่เคยเป็นสวรรค์น้อยจ้า บัดนี้ กลายเป็นกรงขังแห่งความอับอายและความโง่เขลาของตัวเอง เธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมริมหน้าต่าง มองออกไปยังใบไม้ที่ยังร่วงโรยไม่หยุดหย่อน แต่ในสายตาของเธอไม่มีแววแห่งความฝันอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่เกินจะบรรยาย เสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้นเบา อึนซอนสะดุ้งเล็กน้อย เธอไม่อยากพบเจอใคร ไม่อยากให้ใครเห็นสภาพอันน่าสมเพชของเธอ แต่เสียงเคาะประตูก็ยังดังต่อเนื่อง พร้อมกับเสียงเรียกที่คุ้นเคย แม่ ครับ แม่ครับ เปิดประตูให้ผมหน่อย นี่มินจุนเองครับ มินจุนลูกชายของเธอเอง เขากลับมาเยี่ยมโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า เพราะติดต่อแม่ทางโทรศัพท์ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ด้วยความเป็นห่วง เขาจึงรีบเดินทางจากโซลมาปูซานทันที อึนซอนพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ ลุกขึ้นไปเปิดประตู เมื่อมินจุนเห็นสภาพของแม่ เขาก็ตกใจจนพูดไม่ออก แม่ของเขาดูเหมือนคนละคนใบหน้าซีดเซียว ดวงตาบวมช้ำ ร่างกายผายผอมราวกับคนป่วยหนัก แม่ครับ เปิดประตู